บริวารแม่
ก็อยู่จั่งซี้ล่ะ
แต่กี้เป็นสองชั้นธรรมดาปีนหน้าไปทางนั้น
เออ
ปีนหน้าไปทางพี่บัดนี้ก็เลยเฮามาตูดเฮ็ดใหม่เด้นี่
ครับ
เฮ็ดใหม่แล้วก็ทุบทางล่างทิ่มเบิด
ก็คือ
แล้วมาเฮ็ดข้างล่าง
แต่เจ้าอยู่บ่ได้บ้าน
บ้านเดิมบ้านเข้าบ้านหมอลำสาวน้อย
เออเป็นบ้านกกบ้านเก่าแต่ว่าข้างบนบ่ได้เอาออกเด้
อืม
ข้างบนมีแต่ยมีแต่ดีดซื่อๆเด้นี่
ค่ะค่ะ
นี่
ตูด
แดนเซอร์ก็เต้นนี่
แดนเซอร์เต้นอยู่นี่ถนนนี่
ได้เด้
ตะกี้น่ะ
แรกๆเขาก็ตั้งวง
ยามรถมากับงัวควายมานี่เซาๆๆๆเต้น
เออ
ไปลี้ก่อน
นี่ล่ะอยู่นี่ล่ะ
ตะกี้พ่อใหญ่อยู่นี่เลยแต่
ไอ้ศาลานี่ก็พวกนักดนตรี
แม่น
พ่อใหญ่สีดำ
ก็ซ้อมอยู่นี่
แม่น
นักดนตรีก็ซ้อมอยู่ศาลานี้
อืม
บรรยากาศเราก็แล่นนั่นแล่นนี่แต่ว่าก็บ่มีผู้ใดมายุ่งดอก
บ้านกกบ้านแก สมพออีแม่เราบ่ย้ายไปไสแล้วเนาะบ้านเราอยู่นี่
โอ๊ยข้อยก็อยู่นี่แหล้วเรือนข้อยอยู่นี่
เออ
อืม
ของเรานี่เพียงคือบ่ย้ายว่าติ
อัน <coughs>
อืม
ปู่มาเบิ่งแล้วว่าเราหันหน้าใส่น้ำเด้
อืม เออ มันเหมาะเดะ
มันเหมาะมันดี
มันหมอเด้
แต่กี้หันหน้าไปทางนั้นมันแดดมันร้อน
เออ เราหันหน้าใ
มันต่ำ
เลยเปลี่ยนโงเ่เฮงใหม่มาทางนี้
เออบัดนี้เลยเฮ็ดโหงวเฮ้งใหม่
ส่อ่างน้ำ มันก็เลยทำให้เรานั่น
<coughs>
ยายซอ
เฮ็ดอิหยังก็ดีมันเย็น
ยายซอแล้ว
ปิ้นหน้าไปทางน้ำมันซุ่มมันเย็นเพิ่นว่ามันดีโหงวเฮ้งเปิดเผย
ก็บ่หนีแหล้วเนาะลูกไผ่ลูกชายเขาก็ยกห้องให้เรา
อืม
ให้เสวยสุขอยู่คฤหาสน์เราก็บ่ไป
ค่ะ <chuckles> บ่
อยู่นี่เราก็อยากแต่งเอาของเราอยากมีความสุขอยู่ผู้เดียวเงียบๆ
อืม อันลูกชาย กับลูกไผ่นั่นหนุ่มโจยมนินทร์นั่นว่าสิให้แม่ อันไปอยู่พู้นไปอยู่นำ
อืม
แม่เลยว่าโอ๊ยจักสิไปหยังล่ะเรือนเจ้าของอันเฮ็ดมาตั้งแต่แรกแต่กกแต่เค้าพู้นเนาะ
เออ
สร้างมาด้วยลำแข้งเจ้าของแต่กี้บ่ทันมีหยัง
นั่นแหละ
บัดนี้ช่วงสาวน้อยกำกาดำนั่นเนาะงานหลายๆงานเต็มเดือนคือกันเดะ
เออ
ท้าวกำกาดำดังเดะนั่นแต่มาแต่สิงคโปร์น่ะ
ดัง แต่ว่ามันให้บ่ได้ราคาตัวตะกี้
เออมันแฮ่งบ่ได้เงินหลายปานนี้
เออ
ราคาบ่หลาย
จ้างบ่หลาย
แต่ว่างานหลายคือกัน
เออ
บัดนี้ก็เลยมันก็เป็นเรือนหลังเก่าแต่ว่า
บัด
เราก็มาทุบออก
เผาบ่เป็น
เฮ็ดใหม่
บัดนี้บอสโจเขาก็ไปนอกไปหน้าเขามาปรุงอันนั้นปรุงอันนี้ขึ้นมันก็แล้วมีอันนั้นนี่ก็เป็นตะ
แม่เผาบ่เป็น
ค่ะ
เบิง
แต่กี้จ้างเท่าไหร่ครับแม่หมอลำแต่สมัยสาวน้อยดังใหม่ๆ
เรา โอ๊ยก็แต่ 3,000 4,000 5,000ขึ้นไปพู้นล่ะ <laughs>
เออ ตั้งแต่มาตอนกำกาดำ
แต่กี้จ้างหมอลำหลักพันเด้พี่น้อง
เออเออ
กำกาดำดังนั่น
แสนกันน่ะ130,000ก็ยังไป
คือขึ้นไปเรื่อยๆ
บ่แม่นกำกาดำนี่ กำกาดำนี่บ่ทันได้ถึงแสนเนาะแม่นติ
อืม
บ่ใส่รถหกล้อ
บ่ อืม
ใส่รถหกล้อเลย
ตอนบักยุทธน่ะ
บ่ทันได้ถึงแสนบ่แม่นได้7-8หมื่นนี่ติ
รถหกล้อ
7-8 หมื่นนี่ล่ะ
รถหกล้อคน
เออ
ทำไม
ก็ตามสมัยล่ะเนาะตามเงินตามยุคเนาะแม่เนาะ
ตามยุคตามสมัยนี่เห็นบ่นี่
ตามสมัย
รูปนั่น รูปไอ้นั่นล็อกผงชี้มูลเพิ่นนั่น
เออ
บ่มีแต่อำนาจอันนี้นั่น
เออ
นานแล้วบนสายบันเทิงเนาะ
นี่ล่ะเพราะว่าหยัง ตอนนั้นก็เฮ็ด ล็อกผงชี้มูลให้เพิ่น
เอาเอ็ดมาแท้
โอ๊ยแม่เอ๊ยข้อยสิมาอุกอั่งทังเทนำพ่อค้าแท้เนาะ
อันนี้ห้องใหม่ นะครับ ป้าดมารอเด้อ
ไผ
แนวกินนั่นล่ะสั่งแนวกินเดะสั่งแนวกินสิมาให้ปู่กินแหม
ไม่ธรรมดาแขก
เอ้า
รออยู่
ปู่เลาหิวข้าวแล้วเดะนี่
นี่แน่กับเขาจะเอามาสิบ่
มันบ่พอมันบ่พอมัน
เออ
เมียหลายโตเลย
หลายคน
แม่
ลูกหลายเราสี่คนสิ
อืมๆ
มีไส้
<coughs>
นั่นล่ะ
ไอ้ไล่หอยแม่เนี่ยอันพระเอก
อะไรครับ
เป็นไล่
นั่นดิก็รูปเลามันเป็นบ่าวนั่นว่าแม่นมิตรชัยปัญญาพู้นตั่วนั่นน่ะ
เนี่ย
ใบสีเฮาก็
ได้แม่จ๋า
ใบสีอันนั้นเฮาก็เฮ็ดไป
แม่ใหญ่แปงเจ้าไปเบิ่งรูปเลาเห็นบ่แต่เป็นบ่าวหั้นว่าแม่นมิตรว่าแม่นมิตรชัยปัญญาพู้นตั่ว
รอก็ยังนี่ เออ
<coughs> พู้นน่ะ
เออไปชมไปชม
แต่เลาเป็นบ่าวหั่นไปแม่ไปแม่
เอาไปชมให้เรา
นั่นล่ะข้อยโพสต์ลงเขาเจ้าว่าป๊าดพ่อใหญ่สงกรานต์เลาหล่อปานนี้ติแต่เป็นบ่าว <laughs> เออเลาหล่อปานนี้น่ะหล่อกว่าหนุ่มโจ้พู้นเดะ
เออเรารอ
อันนี้ภาพนี่แม่
รอก็อย่างนี้บ่รอมีแม่สิเอาติว่าติ
อืม เออเงิดหลาย
อันนี้บ่แม่นน้องลำเพิ่นเด้นี่อันนี้แม่สุภาพเด้อครับเด้อนี่บ่แม่นน้อง
ไล่
<laughs>
ลำเพิ่นเด้นี่
เออ
ลำเพิ่นก็คือกันกับยาเนาะ
ผมนั่นเย่จะได้น้ำเด้อน้องเจ้าสีนี่
อืม
อ่า
ให้มีสีไฮไลท์
อืม
ไฮไลท์ให้เด่นๆนะมันถึงจะเข้ากับตัวเองนะ
โอ๊ยข้อย ละงึดนำหมอดูนี่มัน <laughs>
จ้า
ไฮไลท์เด่นๆให้ไฮไลท์
รอเด้อพอสงกรานต์
อ่า
แม่สุภาพบ่แม่นน้องลำเพิ่น
เข้า
จ้า
เด้อ
เราก็แม่นอนอยู่บอกให้ไล่ผม
เอามาใส่คู่มื้อแลงนี่บ่
ตะกี้หนูก็เฮ็ดแบบนั้นล่ะ
เอาใส่คู่มื้อแลงนี่ติรึสิใส่เทิงเวที
พ่อ เด้อ
จ้า
ค่อยเขากันหาน้อง
อ๋อ
จ้า
บัดนี้คันเจ้าก็ถามเขาว่า
ได้ซื้อเล็บที
จ้าเดี๋ยวจะไปเฮ็ด
มันห่าเที่ยมันบ่พอหยัง
กลืนกันไปเลย
หมากพลูบุหรี่เด้มีบ่
ทักทายได้นะครับเด้อมื้อแลงนี้นะครับ
เขาบ่ได้ซื้อมาเดะมื้อเช้าฉันถาม
เอาแล้วค่ะ
พักกันเนาะ
เออ เขาบ่ได้ซื้อหมากซื้อพลู
เราก็พูดดี
กำลังมาเออบ่เป็นหยัง
กำลังสามรอบ
คือกำลังดูแต่กำลังหลายรอบ
กำลัง
กำลังหลายรอบแล้ว
บ่มันอาจจะโทมกันกับที่ว่าคนมากินข้าว
สิฮอดขอนแก่นแล้วแม่
ขี่รถไปเบิ่งตัวแอดมินกันเขาว่าเขาตัว
เที่ยง
แม่น มันฮอน
มัน
เออ
อ๋อพี่ลำพันธ์ส่งมาแล้วเขาส่งทักขอความแล้วว่า
อืม
เอ้ย
หมอแม่จุดสูง
มากินข้าวน้ำแล้ว
อืม
เราเบิ่งให้แม่แม่นอยู่
ฉันเสีย
บ่แม่นเด้ถามว่าผู้ลางคน
เลย
มื้อแลงนี่ก็
นี่บอกว่าถ้าออกมาตอนนั้นน่ะคือสิได้ไปกินร้านท่านนี่ก็สิท่า
มื้อแลงก็
ก็บอกว่าสิออกเที่ยง
พิธีการของ
คันเราไปกินร้านอิ่มแล้วเดะปานนี้เนาะ
เออ
เขาก็
นี่
ได้มา
คือกันครับ
เออ เขาว่าโตลีลาพะนะ
ลีลาลีลาแต่บ่
พระเอกตั้ม
ลีลาจังไดอัน
ลีลาแบบบ่
ต้องโทษเล่านี่เพราะว่าเราบ่มีแผนล่วงหน้าให้
เออ
เออกะซักผ้าอยู่ก็บ่มีแผนล่วงหน้าให้จังได๋ว่า
บัดนี้ modify อันนี้แล้วมันสิเป็น
ซักให้ซัก
modify ครัวเด้มื้อนี้
แลงเขาก็
ครัวก็เบิดเป็น
โอ้โอ้ท่านได้แล้วแล้วไปแล้วแล้วเตะ
บ่ทันได้แล้วหัวแต่
ขันคู่ของเฮา
โอ้โอ้โอ้
กูมาเบิ่งมื้อเช้านี้
นั่นใบสีเฮาเฮ็ด
เขาสิเฮ็ดให้อีกวันอังคารวันอังคารเขาสิเข้ามาเฮ็ดให้
ขัน 109นั่นเบิ่งนะ
จังสิมาเห็น
เป็นแสนกว่า
นี่
เออเอาละ
อันนี้
109 จองไว้เลย109
หามาไว้เด้อ
ก็เลยเอาที่มันสบายๆดู
วันที่ 29
เฮ็ดไว้เลยให้สบายสบายใจเฮา
ดีๆ <coughs> เนาะแม่
ไปเฮามา ตัวดำมันอยู่ไสนี่อยู่นี่อยู่
มีคนเข้ามาเบิ่งบ่
มันอยู่ทางหลังเจ้าบ่เบิ่งติ
ไป
4,000
มันก็คือจั่งมันขนนี่ล่ะ
อย่าว่าให้มันขึ้นมาอยู่ทางนี้ติ
ไว้แท้
สิ
สี่หรอสี่
โอ้
มันมักเฟือง
ผู้ใดอยากถามผู้ใดเมียนมา
โอ้บ่คือเก่า
เออเมียนมาเด้อพี่น้อง
มันเจ็บ
ไหใหญ่หล่นไหน้อยบ่เป็นป้าไหนี่มันงามแท้
ยามแม่มาจั่งซี้มันก็
มันบ่เป็นหยังบ่มีพิษมี
อยู่แต่มันคือเก่า
เราก็มักสวยมักงามเลยมี
ภัยดอกมันก็ยาม
ซื้อไม่ได้นี่
สีสัน
งานขาวดำโน่นนี่นั่นหมู่บ้าน
ซื้อเราไม่เรา
อันนี้ผู้ใด
เป็นงานขาวดำเป็นงานแต่งงานหยังมันก็เอาเคียงน้อยๆมันล่ะไปช่วยเขามันก็มีความดีอยู่
สี่นุ่ม สามทุ่มติดโจ
อำนาจบึงกาฬ
ของมันอยู่
<coughs> มันก็บ่ได้เดือดร้อนนำเราดอก
เออ
อืมก็ดีอยู่
ครับ มาแล้วเหรอ
มาแล้วเหรอเออไปเดี๋ยวไปโอน
เออเพราะว่าอาจารย์ถ้าไม่มาตอนนี้จะได้ไปโรงพยาบาลโกสุม
เบาหวานขึ้น
เบา หวานขึ้นช็อก
โอเคค่ะเอาคือซ่าแท้ เบาหวานขึ้นพอแห้งแล้วแหม โอ้ยเงือดหลาย แม่มึงข่อยคือบ่ทันได้จบคลิปเนาะบัดนี้ข่อยว่าแต่ได้6นาทีนึงเอาเหลืออีก3นาที6 7 8อีก3นาทีแป๊บนึงเดี๋ยวโอนให้
ครับ
เอาเบอร์โทรมา ไหนล่ะ
เดี๋ยวผมเขียนให้ครับ
หมายเลขบัญชีเขียนให้แล้วก็มาเดี๋ยวโอนทีหลัง
อันใด
โอ้เดี๋ยวแม่มี
มีปากกานี่เด้
เดี๋ยวผมเขียนเบอร์โทร
เบอร์โทรไว้เตะ
<coughs> ไปเอาปากกามา <coughs> ปากกา อีก6 7 8นาทีอีก2นาทีขอเวลาก่อน เพราะว่าแม่เฮ็ดคลิปอยู่
ผมตากไว้อยู่เรือ อะไรนะ
ฮะ แม่ทำคลิปเหลือ2เหลือนาทีหนึ่งเหลือ1นาที
แม่หมอ
เออ
จ๋าดูร้านนี้
อืม แม่หมอมาหาพ่อหมอ <laughs>
หมอจ๋านี่
แม่หมอมาหาพ่อหมอ <laughs> เงือดหลาย เอาพี่น้องมื้อนี้แขกมาหลายหลายมื้อนี้ <coughs> คุณนายแม่
มาส่งแม่ค่ะ
ค่ะ คุณนายแม่รับแขกเทิงปู่ก็มาปู่ก็มากินข้าวอยู่บ้าน บัดนี้เพิ่นพอดีกับสั่งอาหารมา ให้อาจารย์ปู่มาแล้วก็เลยสิกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะค่ะเนาะ อีก1นาทีก็จบคลิปแล้วค่ะ ค่ะเดี๋ยวแม่โอนให้นะ
ครับผม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม โอ้ยเจ้าคือบ่เอาเบอร์โทรเจ้า
โอ้เนี่ยครับอยู่ข้างล่างเนี่ยครับ
เบอร์โทรเจ้าแม่นบ่
อันนี้เป็นพร้อมเพย์ครับ
บ่เอาเบอร์โทรเจ้านำเอาเขียนเบอร์โทรเจ้าไว้นำแม่สิได้โทรหา
โอ้นี่แหละครับเบอร์นี้เลยครับเนี่ย
หือ
เบอร์นี้เลยครับ
อันนี้หมายเลขบัญชีบ่แม่นติ
บอครับอันนี้เป็นเบอร์พร้อมเพย์ครับ
โอ้เบอร์พร้อมเพย์มันใส่นำกันโทรหาได้อยู่ติ
ได้ครับเป็นเบอร์โทรศัพท์เลยครับ
เบอร์โทรศัพท์
แม่นครับโอนพร้อมเพย์โอน
แล้ว ก็โอนตังได้
แม่นครับคันโอนพร้อมเพย์มันโอนเข้าเบอร์มือถือเลย
อ๋อหมายถึงว่า มือถือกับอันนี้เบอร์เดียวกัน
พร้อมเพย์
ข่อยบ่ค่อยโอนพร้อมเพย์นะข่อยเลยบ่รู้จัก
พร้อมเพย์กับพร้อมห้างเนี่ยอันเดียวกันบ่คะ
ข่อยปึกข่อยปึก
พร้อมเพย์กับพร้อมห้างมัน
เออ ข่อยปึกปึกตัว
แม่นคือกันล่ะแม่
เอาพี่น้อง
แต่เว้าเรื่องเงินฟังปอ
พ่อค้ามาส่งอาหารแล้วบัดนี้ก็สิ เอาจัดมาเลยลุง ลุงไปไหนเออมาจัดมาเสร็จแล้วเรียบร้อย หาให้อาจารย์กินก่อนเบาหวานเราขึ้นแล้ว
อันซุ่มเทแข็ง
ให้บ้านนี้เลยยังคุยกันทีหลังเขาเจ้ามันหลายคนเอาชุดของปู่ก่อน
แบบเซเราไปกินอยู่ไสเซเรากินข้างใน
เอาพี่น้องคลิปนี้ ให้โต๊ะกินโต๊ะ ให้กินอยู่โต๊ะนี่ล่ะเออ
กินโตนหมองนาง
เพราะว่าเราจัดไว้แล้ว
หมองเรา
เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าจั่งเบิ่งกันใหม่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้แขกหลายนะคะสวัสดีค่ะ